สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะจ้าวันนี้สาวจันแรมกับบ่าวต้นตะลุยกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้ามื้อนี้ก็เมื่อมันเป็นเวลา9 โมงเนาะ
ครับมื้อนี้ขึ้นมาสวยจักหน่อยเด้อพี่น้อง แดดฮ้อนเหลี่ยมตาเลยพี่น้อง จังไดก็ต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเด้อ จังไดก็ไปลุ้นไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไป
เลย อะไรพี่น้อง หมู่แรกของเฮาจ้า
พอ
แม่นดอกแรกเด้อจ้า
ปวดพี่น้อง
หมู่แรกแหกหมานจ้า
หมู่แรกสวยๆพี่น้อง เห็ดละโงกเพิ่นหลงเหลือจังไดบ่เนาะ ยังไม่หมดยังไม่หมดพี่น้อง
ยังไม่หมดจ้ะ เอ๊ะ
เหลือเล็กนะ นี่
นี่เลยจ้ะ
ใหญ่ๆ พี่น้อง งามคักเนาะสาวจันแรม
งามจ้ะ นี่ไข่หนึ่งน้ำนี่ไข่หนึ่งพี่น้องลุมพูนอยู่สุดหมู่เลยเลี้ยงลงไปเลยจ้ะ
มีบานพร้อมเลยพี่น้อง
มีบานมีจูมีไข่นะพี่น้อง โอ้ยนี่คือจูงานแต่ว่าต้น
บ้าเลยโคงอยู่ บานสามบานเลยพี่น้องเลี้ยงใส่ลายเลย อ๋อสาวจันแรม
บ่าวต้นบ่อาบน้ำ โอ้ยจังไหนจังบ่อาบน้ำบ่าวต้น
ผู้ใดผู้เบาผืนสาวจันแรม
<laughs> เก็บยากจังหน่อยเลยจ้ะเด้อ
ช่วงนี้ก็เห็ดละโงกเพิ่นก็สิหลงเหลือเนาะ
จ้ะ
สาวจันแรมก็สิมีเห็ดกอแดงแน่ล่ะพี่น้อง
โอ้หมดเหนียงเนาะนี่นะ
เบิ่งอีกพี่น้องเหลือไข่ เหลือจะไข่สาวจันแรมไข่เดียวนี่บ่
ไข่เดียว
แดดเพิ่นเหลี่ยมตาครับเด้อพี่น้องมื้อ ขึ้นมาสวย ขึ้นมาเช้า9 โมงพุ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้
<laughs> เช้าเติบเนาะ
<laughs> ตอนเช้าๆ9 โมงพี่น้องหมู่แรกของเฮา
หมู่แรกแหกหมานจ้า ก็แดงไงจ้ะ
จุ่มแรก
จุ่มแรกจ้ะ
ของเราวันนี้ครับ
พี่น้องนี่คือหัวค่ำจ้ะ
แตกไปเบิดกูเห็ดเนาะพี่น้อง
เห็ดผลน้ำคำกระแตกน้ำมู น้ำมันอยู่สูงงามๆเลยเด้อ
โอ้ย เป็นหมู่ได้เลยพี่น้อง
หมู่หนึ่ง โอ้เสียดายเขาก็มีเนาะ
มาบ่ทัน
ร้านนี้คือสิพอดีสุดดอกเลย
นี่หมู่บานนี่ก็จะเป็นจูมเนาะ
เอาแล้วบ่าวต้น
ทำ
ดำๆแล้ว
จะแนม ขวถือพอดีพี่น้อง
ขวถือพอดีพี่น้อง นี่พี่น้อง มีสามดอกจ้ะ สองจูมกับหนึ่งบาน
บาท มีบานพร้อม
มีจูมนึงจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ข้อมือนี่สี่ดอกจ้ะพี่น้องก็สิเอาได้บ่ผู้แน่ สิเอาแน่ได้บ่ผู้ว่าสิว่าจังไดดอกไม้
สิเอาดอกได้แน่บ่สิเอาได้พี่น้อง
ว่าไปทั่วที่ทั่วแดนนะพี่น้องฮ้อนแดดหลาย
เอาแนม เอาแนมบินแดด ได้บ่ไม่ได้นะ
อ๋อ ไม่ได้มา
หนึ่งดอก
มาเบิ่งดอกนี้สิ
ดอกนี้เลยเด้อพี่น้อง
เป็นจะได้
เป็นจะได้บ่สายจังนะ
ก็คือดอกว่าต้น
คิดไปซะ คิดไว้ เอาเลยพี่น้องได้สองดอก
มีสี่ดอกเดี๋ยวสองดอก ดอกนี้จ้ะ แม่กินขา
ปู อ่ะได้แต่ดอกพี่น้อง
ไหนจะดอก
<laughs>
ดอกยังขาวๆอยู่ ดอกนี้ถึงสาดจ้าพี่น้อง ดอกเดียวเนาะ เห็ดละโงกเหลืองจ้า โอ้หมดแดงใส่ขาลอยไหลลอยไหลอยู่
ไปยืนถือข้างมดแดงที่ได้บุษาจุแฮม แดงเจาะ
ไม่ถึงสาดจ้ะ หนึ่งดอก นี่เพิ่งนกยุงจ้า นี่ดอก เสียงยางก็ขับคิบขับคิบพี่น้อง
ดอกเพิ่น ดอกเพิ่นขึ้นหน่อยเข้าใจ
บ่หน่อยธรรมดาที่พี่น้อง
มันทึกแตกกันซึมหน่อยๆก็มีเลยพี่น้อง
มันแตกจ้ะ
หน่อยๆจีหน่อยๆเพิ่นก็มี
ขับคิบแคบมีน้ำยาง
เหลือใบไม้แห้งแล้ว
จุ่มงามเลยพี่น้องเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้เพิ่นบ่แตกมาหมู่จ้ะ
พี่น้องเพิ่นออก นี่พี่น้องดอกนึง
พี่น้อง โอ้ขายาวใบไม้มันหนาแล้วจ้ะนะ
ใบไม้หนาขาเพิ่นสิยาวถ้าบ่มีใบไม้ขาเพิ่นก็เหี่ยนๆสั้นๆเลยพี่น้อง
จ้ะ
สองจูม แม่นอยู่มีไตใบไม้อีกอยู่บ่ตอนนี้แล้ว
บ่มี
พี่น้อง
พี่น้อง จูมบักแงงจ้ะเบิ่งเบิ่งมองเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
อยู่ลุมโลอยู่ โอ้ย
อยู่สั้นๆเลยพี่น้องโอ้ยสัตว์เนี่ยสักกินซะเนาะ จะตกลงไปเด้อ
ตกลงไปนี่บ่ได้เลยแหละพี่น้อง พุ่น ลงไปลุ่มๆพุ่นน่ะ
มันเหงือกเหลืองจ้า
สาม
สามจุ่ม
สามจุ่มงามเลยพี่น้อง
ขาเป็นอยากหน่อยอ่ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ สามหนึ่งจ้า
สองบาทนี่พี่น้อง หนึ่งบาน บานงามเนาะ
งามนะ แข็ง ดินเหนียวจ้ะดินเป็นดินเหนียว ขาไม่ตันจิเลยพี่น้อง พี่น้องเห็ดเพาะไข่จุ่มนึงเลย พี่น้อง พ่อเห็ดเขาไข่อ่อมโพ้นเลยจ้ะ โอ้ย
นี่เด้อโคนพี่น้อง
โอ้ยงามคัก เป็นจุ่มเบิดเลยจ้ะบ่มีบานเนาะ
งาม ต้นนี้แหละพี่น้อง ปิ้งตำแซ่บเนาะ
จ้ะ
กินเพิ่นบ่สูนคนสำหรับคนบ่มักสูนปานใด กินของเห็ดเขาไข่
บ่มีกินปานใดเนาะคันไปปิ้งก็สิมีกินอยู่ล่ะจ้ะ
นี่หอม เอาพี่น้องอ้อมไปอีก อ้อมโคนอีหลีเลย
อ้อมท้อง
เฮ้ยเป็นขาบอกว่า
จุ่มบักใหญ่เลย
พี่น้อง
พี่น้อง สิกลับสิออกจากป่าแล้วจ้ะ
พอสาม
พอสาม
เน้นๆมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
ดอก แต่ดอกงามเลยจ้า
มื้อนี้ขึ้นสวยจังหน่อยก็ได้บ่หลายเด้อพี่น้องเนาะ
ดินก็แห้ง
ดินแห้งมื้อนี้คนก็ขึ้นมาแต่เช้าๆล่ะ เพิ่นลงไปเบิดล่ะ
กะลุ้นว่าฝนสิตกบ่เนาะจ้ะนะ
บ่าวต้นกับสาวจันแรมก็ขึ้นมาที่หลังหมู่ก็แต่ว่าก็ได้มีแต่งามๆเลยพี่น้องเนาะ
จ้ะเก็บน้ำก้นเขาเจ้าอะจ้ะ
เขาเจ้าก็สิเอาดอกบานไปเบิดแล้วล่ะ
จะได้ดอกจูมไม่ให้บ่ อันนี้ก็ขาวจ้า
จุ่มเดียวโคโล
จุ่มเดียวโคโลเลย หนึ่งจุ่ม
ออกแค่ละจุ่มเนาะบัดทีนี้ว่าหันก็เห็นเป็นหมู่อยู่
จ้ะ
แรก
ออกมาเห็นเห็ดละจุ่มเนาะผู้ใดเขาผู้ใดออกหยิบเอาผู้ละจุ่มมาจุ่ม ไม่เพียงเขาจ้า ยังออกยังพ่อ
จุ่มนี่ครับ
สิออกแล้วก็ยังพ่ออยู่พี่น้อง จุ่มนึงจ้า เป็นตะโงกขาวแล้วจ้า มามา
พออีกแล้วพี่น้อง
ออกอีกแล้วจ้า บ่ได้ออกจักเที่ยละปลาเห็ดมื้อนี้
อันมันดอยสิออกเนี่ยเนาะดอยก้อนสิออกกันจากป่าเด้พี่น้อง
จ้ะ
คนจังไดคน
พากันย่างหนีกัน
ย่านอยู่ เข้าป่าแล้วก็สิแตกไว้แตกมันก็สิบ่ขึ้นมาเบิ่งดอยนี่เนาะ
ดอยขึ้นแล้ว
มีแต่เห็ดละโงก
ไข่หนึ่ง ไข่ใหญ่เนาะไข่เห็ดละโงกขาวด้วยจ้ะนี่
ใหญ่ดีพี่น้อง
นี่พี่น้อง ก็เป็นทรงสีเทาๆแล้วว่าต้นบ่ดอกเนาะ
ย่านบ่ได้อยู่
เด็ดมีตั้งสองดอก
มีสองดอกนี่น้องเข้า
เอาล่ะไป
นะบ่ได้เนาะ
หนึ่งจุ่มจ้า
พี่น้องเห็ดละโงกไหม เพอเบอร์เลย
จ้ะ พี่น้อง อีกตูมนึงจ้า พี่น้องมาเบิ่งซอยสาวจันแรมเนี่ยจ้า โอ้ยขอบคุณค่ะ เบิ่งแน่งามค่ะงามแน่
เหลี่ยม เป็นเห็ดละโงกพี่น้อง
งามค่ะ ขอบคุณค่ะไม่เห็นพี่น้อง
อุ้ย สามดอกเลยพี่น้อง
เดี๋ยวมาจะเลยจะขาวคูนคูนอยู่ ทางคนขึ้นคนลงค่ะค่ะเนาะพี่น้อง
ทั้งคนขึ้นคนลงอีหลีเลยพี่น้อง
คือหุ่นอันนี้คือหุ่นเพียวใช่ไหม
ดอกงามสูงเทเลอร์แม่ว่าคนเห็นเนี่ยเห็ดละโงกนี่เบิ่งง่ายที่สุดเด้อพี่น้อง เพิ่นตั้งขาวจนพูนเลยเดี๋ยว
แต่อันห้าลังเทียขันคนเฒ่าแน่ตาเพิ่นนั่นสิบ่นี่เนาะค่ะตาบ่ค่อยดีเพราะว่าแดดมันออกแห้งอะจ้ะ
บ่ช่วงเพิ่นขึ้นมาแดดก็บ่ทันได้มี แต่ตอนเพิ่นก็ย่างบ่ถือซาน ย่างบ่ถือค้างเนาะนี่อุ้ยนะ
มันจะสิยังไง
เวอร์เลย
เออเว้ย ขอบคุณหลายๆเด้อที่จงไว้ให้
มันไผมันมันคือว่าล่ะพี่น้อง
เอา
พี่น้องเห็ดละโงกนี่
ตอนออกมาได้นี่จ้ะ
บ่น่าเชื่อเลยว่าสิ ได้เห็ดละโงก
อีกแล้ว
เอาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้มีอันขาอันนี้แม่งคนกินขาเลยปวกเจาะ
เก็บดอกนี่ก็สิได้ออกจาก ดอยอีหลีเลยบัดทีนี้เนาะ เราจะได้ ออกทางออกแล้ว
มันก็จะคืออารมณ์ดีสำหรับ เจ้าเก็บเห็ดก็เจ้าร้องเพลงนี่ด้วย
เจ้าว่าขึ้นมาสวยจังซี่ก็ต้องอารมณ์ดี
เอาออกลูก แมงกินจ้ะพี่น้อง
เอ้าพี่น้องได้เวลาลงจากดอยแล้วเด้อพี่น้องย่างสุดดอยละ เบิ่งผลงานวันนี้พี่น้องบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้เนาะขึ้นสวยๆไหมพี่น้อง มื้อนี้ขึ้น9 โมงเนี่ย
ตอนขึ้นบ่ได้แล้วจ้ะได้ตอน
ตอนสิลง
ลงมาจ้ะ
ดอยสุดท้ายก่อนสิฮอดทางออกพี่น้อง
เห็ดเขาไข่เห็ดละโงกมาได้ส่วงลงมา
ครับนี่แหละย่างไปนี่ฮอดทางออกเด้อพี่น้องเอ้าต้นตะลุยมื้อนี้ก็สิได้ล่ำลากันก่อนล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อสวัสดีครับผม
ไปกินข้าวกันจ้า